สวัสดีครับ ตามที่สัญญาไว้ครับกรงนี้ที่ผมตามมาโดนแล้วครับผม แล้วก็ เป็นกรงที่ผมอยากได้หลายๆเลยครับได้ลงเฟซ ตามหา อยู่พักใหญ่ๆครับจนว่าอาจารย์สุชาติ อยู่ยโสธรครับเพิ่นได้ คอมเมนต์มาแล้วก็ได้ ติดต่อสอบถามจนได้ฮู้ว่าสร้างทางใดเฮ็ดครับ สร้างตะ จังหวัดยโสธรครับเป็นผู้เฮ็ดไอ้ กรงที่ผมอยากได้ครับกรงนี้ก็มา มื้อนี้ผมก็เลยมารีวิวให้เบิ่งครับว่า คืออยากได้คักแท้ มันก็ เป็นจั่งใดนะครับผมก็รูปลักษณะก็คือยังเห็นนี่นะครับผมสั่งเพิ่นสามใบเลยครับนี่ครับเขาใหญ่เขาใหญ่เขาน้อยนะครับผม นี่ครับก็อันนั้นก็ นี่ครับ ครับผม นี่ครับแบบเป็นฝีมือแบบ บานๆเลยนะครับนี่ครับผม บ่มีกึ่งเลยครับอันนี้กับเล่ากับสิเฮ็ด ด้วยฝีมือเล่าเองเลยล่ะนี่นะครับเบิ่ง รูปลักษณะของกรง นี่ครับผม นี่ครับความลงตัวของ ไอ้ กรงแบบท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นนะครับกรงใบนี้เห็นอยู่ไสก็ฮู้จักว่าเป็นสร้างตะนะครับ เพิ่นชื่อตะมาสร้างอันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ สุชาติขันเงินครับผม ที่เป็นผู้ประสานงานเฮ็ดให้ผมได้ ไอ้มาครอบครอง3ใบครับผม ก็สิเป็นต้นแบบในการที่ผมสิหัดฝึกเฮ็ด ไอ้ กรงเนาะครับผมก็สิฝึกเฮ็ดกรง อันนี้ก็สิติ่งเล่าจากหน่อย ติ่งเล่าจากหน่อยนี่เล่าหน้าสิมีอันนี้อยู่ทางเทิงจากหน่อย นะครับอันนี้อาจารย์ก็ฝากถึงอาจารย์สุชาติไปคอมเมนต์อาจารย์ตะ <laughs> นะครับก็ นี่ครับน่าสิมีอย่างมาอยู่ทางเทิงในจักหน่อยความสวยงามนะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วก็ มีเสน่ห์เหลือเกินครับผม มันสวยครับสวยสวยอีหลีครับธรรมชาติกำลังเป็นตาหักเลยครับเนี่ยอ้อมป้อมอยู่ดีดี นี่ผมก็ว่าผม ได้มาครอบครอง3บัน ก็ดีใจครับสวยครับ คือกันหมด ทรงเดียวกันหมดครับบ่มีเบ้บ่มีเอียงซ้ายเอียงขวาความลงตัว smooth ดีครับ สวยงามครับ นี่ครับเขา บ่ใหญ่ บ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อยจนเกินไปครับผมอันนี้เขาใหญ่ มาเบิ่งเขาหน่อยครับ เขาหน่อยก็เป็นตาฮักตาฮัก กันแม่นคนก็ ไอ้ ตัวน้อยๆนะครับที่แบบสเปคผู้บ่าวมักผู้สาวน้อยๆเนาะ นี่ครับ สวย เบิ่งเอาครับพี่น้อง คันผู้ใดสนใจติดมักนะครับผมอาจารย์ท่านไหนมักก็ ติดต่อที่ผมคอมเมนต์มาเลยครับเดี๋ยวผมสิให้ไอ้ข้อมูล แต่ช่างเพิ่นก็ หน้านี่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็สิเฮ็ดงานมันเป็นงานอดิเรกเพิ่นนะครับเพิ่นก็สิบ่รับแบบเฮ็ดแบบเต็มที่นะครับผม แต่อันนี้ก็เฮ็ดแบบ อันนี้คันว่าโทรมาจากสารคามเพิ่นก็บ่เฮ็ดให้ดอกโทรมาจากทางไกลนะครับ จังไดก็ฝากพี่น้องติดตามช่องเลยเด้อครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาครับผม รับชมขอบคุณอาจารย์ทุกอาจารย์ครับผมเอาของดีมาแบ่งปันอาจารย์ครับผมว่าโอ้งามครับสวย ถ้าสแลกถ้าหยังเข้าไปนี่ สุดยอดแล้วครับ อาจเป็นว่าผู้ใดสนใจอาจารย์ท่านใดสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาครับผมเดี๋ยวผมสิ ให้รายละเอียด ว่าจะติดต่อเพิ่นจังใดต้องการแบบใดนะครับเนาะ แล้วสิแบบ ไอ้เนี่ย เบิ่งกันครับคันมักติดต่อเข้ามา แต่ผมบ่ได้เฮ็ดเด้อครับ <laughs> เดี๋ยวผมสิคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมสิให้เบอร์ติดต่อเพิ่นหรือวิธีช่องทางในการติดต่อเพิ่นนะครับเนาะ จังใดก็ฝากติดตามช่องแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามาครับผม อย่าลืมที่ EP ที่ 20 ด้วยครับผม แวะเข้าไป ลุ้นสนุก นำกันครับผม ภาวนาให้มันฮอด1,000 sub แล้วผมก็ สิได้แจกนะครับผมก็ โปรเจกต์ต่อไปคือต้องผ่านโปรเจกต์1,000 sub ก่อน พอผ่าน1,000 sub แล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับผมจังไดก็ฝาก ขอบคุณ พี่น้องทุกคนที่เข้ามาครับผมเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ